พี่น้องเอ้ยผู้ใดว่าเมืองอีสานเศร้าสิจูงแขนเจ้ามาเบิง งัวควายแตกอยู่จนจนมานสิเศร้าอยู่จังใดพี่น้องเอ้ยครับสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวสุริยา channel เดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับมาเบิงราคามาอัปเดตราคาเนาะครับเนาะ ไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเวลาไปเบิ่งนำกันครับผม เลาะมาตลาดก่อนครับพี่น้องนี่นี่บรรยากาศครับงัวใกล้เบิดสนามนะครับมื้อนี้ เออ ซื้อดีขายดี นี่ เอาหวัดดีทั้งสองหวัดดีทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
ได้ไปมาจากตัวมั้นี่
ได้มาสามตัวค่ะ
เบิดไป
เบิดละค่ะ
โศกตาเศร้าเจ้าผู้นี้ได้มาจากตัว
เลี้ยงเขาจี้พร้อมค่ะ
ได้มาสองตัวเหลือตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวนึงเอาเท่าไหร่ตัวนี่
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นแปดพันหาจ้า
หมื่นแปดพันห้านะครับงัวตัวนี้
จ้าสาวพร้อมผสม
งัวสาวพร้อมผสมหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นแปดพันห้า
แปดพันห้า นี่ ต่อรองกันได้แมันบ่
ต่อรองได้ค่ะ
อืมต่อรองได้ครับ
ต่อได้เบิดมือค่ะ
ต่อได้เบิดมือโจได้ไปส่งแมันบ่
แมนค่ะ
คือเว้าดีแต่แม่ค้าอยู่ทางไหนเนาะ
ร้อยเอ็ดจ้า
ร้อยเอ็ดบ้าน
บ้านแค่ใหญ่
ไปใส่ละผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งบ่มีงัวมาหา
บ่มีงัวมาเนาะ
ขายดีโพด
เอา ขายดีเมื่อเดี๋ยวนี้กำลังขายดีเพิ่นเจ้าสิขายแล้วไปใส่หญ้าไปใส่เฟี้ยงที่เจ้าเกี่ยวเขาไหมเนาะเฟี้ยงหอมเอา เอาจังซี่ซะฝากเบอร์ซะที่พี่น้องเพิ่นจะโทรมาหา
ศูนย์แปดสามจ้า
ศูนย์แปดสาม
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
ห้าเจ็ดหกหนึ่ง
ห้าเจ็ดหกหนึ่งจางห้อยยังครับผม
หอยตักบันเพชรไง
เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะครับโซโซนมาครับป้าเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าตัวต่อไปครับผมครับพี่น้องย่างไปหาพี่หาน้องอย่าเข้ากันนี่บรรยากาศครับ คนหลายครับครับ หลายคักหลายเนี่ย เอ้พอมาซื้อมาขายพอได้หรือยังครับ ครับผมขอบคุณนะครับ ป้าครับพี่น้อง โลหาพี่หาน้องสักคน บรรยากาศ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เท่าใดน้องว่าตัวนี้ขายเท่าใด หมื่นหนึ่งพันห้า แม่นบ่ หนึ่งหมื่นหกพันห้านี่ครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าบาวสุริยะกับหูบ่ดี อืมแล้วเจ้ามาให้ไปราคา ให้ราคาบ่ทันถึกใจเห็นบ่ เพิ่นให้ไว้เท่าใดน้องนี่แหม
ไว้สามห้า
สามห้าเฮาจะได้จักสี่อยากได้สี่อยู่ทางไหนมาขายงัวถามจักคำนี่ อ้อบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะ กันราคานี่ก็ต่อรองกันได้เนาะ เอาจังซี่ซะฝากเบอร์ท่าที่พี่น้องเพิ่นนั่นโทรมาหา ศูนย์หกห้า สี่หกศูนย์ สี่เก้าศูนย์ สามเจ็ดเก้าแปดครับผมสวัสดีครับผมสุขโซนมานะครับเด้อ ฝากเป็นเงินหลิ่มเป็นทองลำรวยเศรษฐีนะครับผมเลาะไปเบิ่งคือเก่าครับ ตรงราคางัว คนซื้อคนขายก็หลายครับมัน ปลาเลาะมาทางนี้สักก่อนใส่ละงัวเจ้า ใส่ทับอันแม่ลูกติ เปิดเท่าไหร่เนาะครับนี่
สองหมื่นแปดพันห้า
สองหมื่นแปดพันห้าเดี๋ยวบ่าวสุริยะสองหมื่นลูกจะเข้าลูกแดง แม่กระแดงมุมสองหมื่นเจ็ดพันห้าแม่นบ่ สองหมื่นเจ็ดพันห้านี่ครับงัว ลูกกับแม่แม่กับแม่เด้นี่ คนขายกับแม่พร้อมพอละ สองหมื่นเจ็ดพันห้านี่ครับ นี่ครับพี่น้องสนจิตสนใจราคากับพ่อไปพ่อมานะครับผม ถามเบอร์จะเข้าเนี่ย เบอร์หยัง
เก้าสามจ้ะ
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
แปดเก้าสี่จ้ะ
ศูนย์แปดเก้าสี่จากห้อยหยังครับผม
เอจ้ะ
ทางจังหวัด
กาฬสินธุ์จ้ะ
เอ้าบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยะสวัสดีครับผมส่งโซนมาเด้อปากเป็นเงินหลีเป็นทองเงินร้อยล้านพันล้านเต็มกระเป๋าเจ้าเด้อสาธุครับผมส่งโซนมาพี่น้องสนใจสนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อครับโทษสาบ่ท่านนี้ครับผม ไปครับไปเบิ่งโตต่อไปครับผม เลาะหาพี่หาน้องทางนี้จะเข้าสักก่อน โอ้คนซื้อใกล้สิเบิดสนามเด้พอจะมาซื้อมาขาย พอ ไถละเบิดไปแล้วงัว โศกหมาตาเศร้าเด้อพอเด้อ โศกหมาตาเศร้าเดี๋ยวยางเลาะมาทางนี้จักหน่อยพี่น้อง ยางเลาะหาพี่หาน้องหาคนพ่อคนแม่ โอ้ย งัวก็ห้างหูห้างตาแล้ว ซื้อดีขายดีครับ เดี๋ยวยางเลาะสักก่อน เนี่ยไอ้ หวัดดีไอ้ เท่าไดไอ้ เศร้าสี่ต่อรองกันนี่เนาะ นี่ครับเศร้าสี่ต่อรองกันได้ แม่สาวเมื่อท้องแล้ว แม่สาวเศร้าสี่ นี่ครับ พ่อซื้อไปเลี้ยงพี่น้องกำลังพี่น้องกำลังสิเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาแล้วก็เอาไปกินเฟี้ยงมันหวานหน่อยเนาะ อาอยู่ทางไหนมาขายงัว
ว่าปีครับ
ว่าปีบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยางัวตัวนี้สาวถือว่าดีอยู่เอาสิใช่ราคาเท่าไหร่ก็หัน เศร้าสี่ต่อรองกันได้อ้ายฝากเบอร์ให้พี่น้องซะ ศูนย์เก้าสาม ห้าศูนย์หก สี่หนึ่งเจ็ดแปดจากห้อยยังครับผม โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับป้าพี่น้องหลังจากเบื้องตัวนี้พี่น้องสนใจสนใจฝ่าโทรมาเด้อโทรมาซาเพราะท่านนี้ขั้วงวดตัวนี้นะครับผมไปเบื้องตัวต่อไปครับ ไอ้สวัสดีลูกละ บักลาไหนไม่ยกตัว โอ้มาทำกันเท่าไหร่ล่ะราคานี่
หกพันหา
หมื่น
เจ็ดพันเจ็ดพันหมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันนี่หมื่นเจ็ดพันนี่ งวดตัวนี้ก็โอเคงวดแม่สาว เจ้าเดียวกันแมันบ่ เจ้าเดียวกันบ่เออเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับโทษมาครับพี่น้องโทษใจโทษมาเด้อครับที่ว่าเบอร์เพิ่นบอกบอกนั่นแหละครับผมป้าครับเป็นเบื้องโตต่อไปครับผม เบื้องบรรยากาศครับ ตลาดโอ้ ว่างเบิดแล้วครับ ซื้อดีขายดีครับผม อยู่โซนนี้ห้างหูห้างตาแล้วครับ ห้างหูห้างตา บางลาเจ้ามาขายมาซื้อ ได้จักตัวไป ถ้าได้จักตัวติ อาโซ่บานลูกหลานเพิ่นมาซื้อ เออ <laughs> ครับผมครับผมสวัสดีครับ มาซื้อหรือมาขายมื้อนี่ เป็นไงได้ขายไป พ่อได้ขายอยู่เออเงินร้อยเงินล้านร้อยล้านพันล้านเต็มกระเป๋าเด้อ เออสวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่ทางไหนก็มาขายงัว ขอนแก่นบ้านเดียวกันครับบ่าวสุริยาเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับย่างเลาะคือเก่าแหละครับพี่น้องเลาะหาพี่หาน้อง คุยกันกับคุณพ่อคุณแม่ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ครับ งัวใหญ่ นะทางเลาะไปเบิ่งครับผม
มาดึงอีกคันเล่ามาเราดึงต้นหนวดเจ้า
เลาะไปทางนี้โอ้ครับ พาพี่น้องมาเที่ยวตลาดเลาะตลาดครับนี่ทางนี้โซนนี้ก็หลายจักน้อยครับ โซนนี้หลายจักน้อย ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับงัวควายก็โตงามโตดีก็ราคาขึ้นจักน้อย อันโตบ่ดีสายเนื้อก็ยังราคาถูกอยู่นะครับผม คุณหน้าผู้หญิงสวัสดีครับเจ้ามาขายให้มาซื้อมานี่
มาทั้งซื้อทั้งขาย
ใส่งัวเจ้า โอ้เท่าใดโตเท่าใด
อันนี้ห้องไว้สิบเอ็ดห้าร้อยจ้ะ
สิบเอ็ดห้าร้อยตัวนี้ดิ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกแม่พ่อ
โอ้แม่ลูกเท่าใดนี่เปิดเท่าใด
สิบแปดห้าร้อยจ้ะ
สิบแปดห้าร้อย
จ้ะลูกแม่
ลูกแม่ลูกกับแม่แม่กับแม่สิบแปดห้าร้อยใช่ละตัวหนึ่ง อันนี้เท่าใดก่อนดิ
สิบสอง
สิบสิบสองเจ็ดร้อย มีอีกบ่บ่นี่ โอ้เบิดแล้วเจ้าอยู่ทางไหนมาขายงัว
อำเภอชื่นชมจ้ะ
เอาอันนี้มหาสารคามเนี่ยจังหวัดมหาสารคามเอาจังซี่ซะฝากเบอร์ซะฝากเบอร์เนี่ย ฮะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง หกสองเก้า
สี่สาม
สามเก้าสี่สาม
สามสอง
สามสองสี่สามจากห้อยยังครับผม
หวยจ้ะ
เอ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีครับผมส่งโซ่มาปากเป็นเงินนี่เป็นทองลอยล้านพระล้านเต็มกระเป๋าเจ้าเด้อสวัสดีครับป้าครับพี่น้อง อย่าลืมบ่าวสุริยาเด้อไปเบิ้งเจ้าของนะครับผมครับผมป้าครับพี่น้องไปเบิ้งงัวตัวต่อไปครับผม มาเบิ้งทางนี่ครับคุณพ่อคุณแม่เนาะครับ เลาะเบิ้งโอ้คนซื้อคนขายก็หลายเด้ครับ นายห้อยนายทุนหลายครับครับผม เดี๋ยวเลาะมาทางนี้สักก่อน ไอ้สวัสดีไอ้ สวัสดีไอ้ ไอ้มาซื้อมาขายใส่ละงัว โอเซวัว ครับผมเอาร่ำรวยนะครับผมมาครับพี่น้องมาทางพี่ครับ เลาะมาทางนี้จังน้อยโอ้งัวงามครับ เลาะมา คุณหน้าผู้หญิงสวัสดีครับ คุณหน้าผู้หญิงไหนมาจากตัวมาหนึ่งว่า ขายไป ใส่ในตัวใดครับนี่โอ้นี่ดิ อันนี้ก็แม่นบ่เนี่ยเท่าใดน้อยๆ แปดพันหาตัวนี้ดิ หมื่นแปดพันห้าร้อยใช่ละตัวหนึ่ง เท่าไหร่ครับเนี่ย หมื่นสามพันนั่นบ่ นี่หมื่นสามพัน ต่อรองกันนี่เนาะ มีสามตัวนั่นบ่ มีสามตัวอยู่ทางไหนจังมาขายงัว บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนี่ติบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นมาขายงัวเอาจังซี่ซะที่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งไอ้บ่าวสุริยะ channel แล้วฮะแต่เพิ่นอยากกันโทรศัพท์มาถามงัวถามหยัง เอ่อฝากเบอร์นะครับผม ศูนย์แปดสาม ห้าเก้าแปด ศูนย์สามแปดสองจากห้อยหยังครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับโชคหมานลำรวยเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับเด้อไปครับพี่น้องหลังจากถามคุณนายแล้วเพิ่นยังเลาะมาทางนี้ครับผมไปไปเบิ่งโตต่อไปครับ ไปครับ ย่างมาโซนนี่ครับผมนี่ คนซื้อคนขายหลายงัวจะว่าห้างหูห้างตา ไอ้ลูกหลานว่าดีลูกบักหลามาซื้อมาขาย โอ้มาแล้วเจ้าโอ้บักหลาอยู่ทางไหนมาขายงัว ซ้ำสูงโอ้เอาโซ่หมาเด้อลูกหลานเด้อลำลำด้วยป่ะครับพ่อลูกพ่อหลานครับป่ะย่างต่อไปครับผมมัน นี่ ไทยปกก็มี ผ้าผีผ้าหนอมาเบิ่งงัวทั้งสายเนื้อทั้งสายงามเต็มสนามบ้านหันเนาะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีก โอ้ต่อไปครับผมเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ พี่น้องเพิ่นมาซื้อมาขายก็หลายครับมัน เป็นบรรยากาศ ช่วงระยะพี่น้องกำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะครับ ไปเลาะมาเบิ่งทางนี้ครับผมมัน พาพี่น้องมาเลาะ สวัสดีครับ ได้วัวหรือยัง ครับผม อ่านายหอย นายหอยทางเวียดเพิ่นก็ซื้อหลาย ลางเทียก็เว้ากันรู้เรื่องลางเทียก็เว้าบ่กันบ่รู้เรื่องครับ แต่เพิ่นก็ดีครับเพิ่นได้มาซอยครับผม ว่าครับพี่น้องเฮา <coughs> เลาะมาทางนี่พาพี่น้องเลาะครับครับครับผม เลาะเบิ่งงัวเบิ่งควาย น้ำสนามเนาะครับเดินเปิงไปเรื่อยๆถือว่าพี่น้องบ่ได้มาแต่ว่าบ่าวสุริยาพาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่ง นายสวัสดีครับผมนายเปิดไปเท่าไหร่ครับตัวตัวนี้
เออหาหมื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้า แม่นแม่บ่
แม่ครับขายลูกให้เพิ่นหรอก
แม่โอ้ขายลูกให้เพิ่นเลยมันบ่ อาดครับสูงเท่าไหร่อ้ายเดี๋ยววัดเบิ่งไปเหรอ
ผมก็บ่ได้วัดจักเทื่อเด้อ
ประมาณร้อยหกสิบคนเนาะ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ห้าหมื่นห้าบาทที่อ้าย ต่อรองกันเนาะอ้ายเนาะย่าอยู่ทางไหนมาขายงัวถามจะค่ำเนี่ย
อยู่พุ่นล่ะครับร้อยเอ็ด
ร้อยเอาบาทเดียวกันก็บ่าวสุริยาตัวนี้ไหมอืมทางเกี่ยวว่าร้อยเอ็ด เอาจังสิซ้ายถ้าที่พี่น้องสนจิตสนใจนี่ฝากเบอร์ให้พี่น้องเนี่ยครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสาม
สามสาม
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้าจากห้อยหยังครับผม
สี่สี่
สี่สี่โอ้เอาครับผมสวัสดีครับผม นี่ครับพี่น้องบ่าวสุริยามาถ่ายงัวใหญ่ให้เบื้องหลังหูใหญ่หูยาวครับนี่ก้นดีก้นงามครับเพิ่นห้องหาหมื่นหาพี่น้องทนจิตทนใจอยากได้งัวตัวนี้ฝ้าวโทรมาเด้อครับโทรซาบ่ท่านนี่เนาะ นี่ครับงัวตัวนี้
ขายลูกให้มันขายลูกให้เพิ่นหรอก
โอ้ขายโลดเพื่อเรียบร้อยนะครับเนาะโอ้อ๋อนี่ที่ลูก นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งลูกด้วยครับเด้อนี่
ตัวแรกมันตัวตัวสองเขาบ่ให้มา
โอ้นี่งัวลูกแรกมันวะลูกแรกตัวนี้
แม่น
นี่ครับงัวโอ้ลูกใหญ่ครับให้ลูกงามครับ
ตัวน้องมันเขาบ่ให้มา
นี่ครับให้ลูกดีลูกงามให้ลูกแม่พร้อม ถ้าไปกันไปผสมกันอีกลูกแม่อีกคนละเนาะ นี่ครับป่ะเอาขอบคุณหลายๆเด้อเด้อสวัสดีครับ หลายครับครับพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้บ่าวสุริยาพามาเลาะพี่เลาะน้องนะครับ โอ้ยางไปเบิ่งตัวนี้ก็น่าครับผม อีแม่สวัสดีครับแม่ อีแม่ไหนแม่ตัวแม่
ได้มาตัวหนึ่งจ้ะ
ป้าตัวอีแม่อีแม่สิบ่ได้เด้ไปจับเข้ามันติบ่มันสูงเนาะ เท่าไหร่ล่ะแม่นี่
เปิดไว้สี่สิบสามพ่อ
เปิดไปสี่สิบสามมันบ่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งคักๆเด้อครับสี่สิบสาม แยกโลกไปแล้วบ่ แยกโลกไปแล้วสี่สิบสาม ง่วงหูเนาะเฮาเว้ายกสีมันก็เหลียวบางเฮาไม่แสดงมันหู เปิดไปเท่าไหร่แม่สี่สิบสามบ่ติ
จ้าสี่หมื่นสาม
ปาดงัวตัวนี้แม่ ต่อรองกันนี่เนาะแม่เนาะ อีแม่อยู่ทางไหนมาขายงัว กสินมันบ่ มองดินดำน้ำส้มหมดติ ปากก้มบ่อมคือแขกแกงหางคนเนาะเออนี่ป้าครับเบิ่งครับเบิ่งงัว
ไปกันทะละบ้าน
นี่ครับ
มีงัวฝากไป
งัวตัวนี้ถือว่าดีครับผม ราคาสี่หมื่นสาม สี่หมื่นสาม อีแม่ฝากเบอร์ได้แม่
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสาม
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดเงิน
จ้า
จากคุณแม่ยังครับผม
แม่เซียนจ้า
เอาเจ้าเก้าเนาะกาฬสินธุ์เนาะสวัสดีแม่สวัสดีครับโศกโศกมันหมานลำรวยเศรษฐีรวยล้านพันล้านเต็มกระเป๋าเจ้าเด้อครับผม สวัสดีครับป้าครับพี่น้องไปเบิ่งโตต่อไปครับผมเบิ่งหาพี่หาน้องเพิ่นเบิ่งไปสักก่อน หาโตมากๆให้เบิ่งแน่ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องแน่เนาะ อืม เดี๋ยวเลาะมาทางนี้ครับพี่น้อง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแดดออกเร็ว อืมไปครับเลาะ นี่ว่าคนซื้อคนขายก็หลายเด้อครับว่ามันธรรมดา ที่พ่อได้ขายแล้วติ ยังตัวเท่าไหร่พ่อเนี่ย
ว่าเดี๋ยวน้องเจ้าสามพันห้า
สามพันห้าหมื่นสามพันห้า อืมสิได้ขายดอกพ่อจงไปสักก่อนเด้อเอามาดีพ่อมาดี มาครับไปพี่น้องไปเบื้องทางนี้ครับ นี่ เลาะหาพี่หาน้องเจ้าน้อย ผู้ซื้อผู้ขายโอ้ยครับว่ามันธรรมดาครับคนซื้อคนขาย
ผู้ใดที่ขายงัวตัวแม่นะคะ
พ่อมาดิพ่อ เอ้พ่อไอ้เท่าไหร่พ่อนี่
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าง้อแม่สาว
ว่าแม่สาว
อืมพอท่านไม่รู้เนาะ
บอครับ
นี่
ไปทับเอา
สองหมื่นสาม
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าอยากได้อยากได้ต่อไปทับเอาเนาะ
ขันจะมาต่อเอา
อยากได้มาต่อเอา โอ้งามนะครับงัวตัวนี้แม่
โอ้ย
แข้งขาดิ ถ้าเกมันสิหาหมื่นหนูเนาะ
มันบนหัวหน่อย
เออ
หัวหน่อยคือเก่าเหรอ
งัวน้อย สองหมื่นห้า <coughs> มาต่อรองเอ้พอจะอยู่ทางไหนมาขายงัว
นี่แหละสีสมเด็จนี่ละ
ไก่เก้าไว้บ้านเดียวกันกับบ้านสุริยา เออบ้านยังก่อนเหรอ
หัวหน่อย
โอ้บ้านขอนอนะเอา
ไปเราไง
เออ เอาเอ้พอฝากเบอร์พี่น้องซะเอา
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์จากอีพอ
พ่อใหญ่ขมูล
โอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิม
บ้านขวน้อยเจ้า
ครับผม
บ่มีมาขายอีกแล้วว่าซั่น
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อยากได้ก็เอาว่าซั่น
ต่อเอาเด้อโทรมาเนาะ
โอ้ยง่วง
หลังจากเบื้องบ่าวสุริยะแล้วก็โทรมาเลยครับเด้อง่วงงามเลยครับเด้อครับผม เอาสวัสดีไอ้สวัสดี
บ้านเดียวกัน
ได้มาจากตัวง่วง ไปใส่อะไรนี่
ไปเวียดนามเมื่อแล้วครับ
โอ้ไปเวียดนาม โศกหมาตะเศร้า บ่าวสุริยะว่าสิมากินกาแฟในบ่ท่านมากินน้ำเขียวเด้อ
ครับครับ
เออ
ว่ากันไหมครับ
โศกหมานเด้อร่ำรวยเศรษฐีสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปพ่อลูกพ่อหลานย่าย่าไส้เนาะครับเนาะ มาพี่น้องยางรอมาทางนี้ ยางรอไม่เบิ่งงัว คนซื้อคนขายอะไร มาครับไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม
กินเขา
โอ้ขอบคุณหลายๆลูกละ แนวกินนี่ยังโอ้ยแนวพอใหญ่มากเด้อเอาโซ่มาลูกหลาเด้อบักหลาอยู่บ้านไหนมาขายงัว
บ้านเรายุ่งครับ
เอ้าบ้านเราโยงเอ่อเสียมเด็ด
พวกลาม
โอ้โคกรามเนาะเราโยงโคกรามเอ้าร่ำรวยลูกหลาเด้อ นี่มาพ่อลูกพ่อหลานขายงัวครับพี่น้องย่างไปโตเบิ่งเอ่องัวโตต่อไปครับผม